สวัสดีครับพบกันอีกครั้งกับช่อง YouTube นพนันทีวีในคลิปนี้ท่านจะได้พบกับคำทำนายดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดในวันอังคารประจำเดือนพฤศจิกายน 2564 โดยใช้ไพ่นาคราชนะครับเรามาเริ่มจากสับไพ่จำนวน 9 ครั้งก่อน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 จากนั้นเลือกไพ่จำนวน 4 ใบเพื่อพยากรณ์ในเรื่องของการงานการเงินความรักและสุขภาพ 1 2 3 4 มาเริ่มกันที่เรื่องของการงานก่อนนะครับ การงานนั้นได้ไพ่นาคเพลินธาราในช่วงนี้สิ่งที่คนวันอังคารได้คิดหวังหรือว่ามีความมุ่งมา่ปรารถนาไว้มีโอกาสเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีสมกับความตั้งใจสมกับที่รอคอยมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไปในตำแหน่งที่ดีขึ้นในสายงานที่ทำนอกจากนั้นแล้วมีโอกาสได้รับการยกย่องจากคนทั่วไปการงานต่างๆประสบผลสำเร็จมีเกณฑ์การโยกย้ายหน้าที่การงานคนทำธุรกิจส่วนตัวเหมาะสำหรับการเริ่มธุรกิจใหม่การขยายธุรกิจหรือการวางแผนธุรกิจตัวใหม่ลงทุนตอนนี้จะเป็นโอกาสที่เหมาะสมมาก ต่อไปในเรื่องของการเงิน การเงินได้ไพ่นาคทรงเพลง ช่วงนี้จะต้องระมัดระวังการจับจ่ายใช้สอยการใช้เงินมีโอกาสใช้เงินฟุ่มเฟือยจับจ่ายใช้ไปในสิ่งที่มีประโยชน์บ้างไม่มีประโยชน์บ้าง เป็นคนเก็บเงินไม่อยู่แต่การใช้เงินยังใช้ต่อไปได้เรื่อยๆเพราะมีเกณฑ์นารีอุปถัมภ์ แต่ว่าก็ควรระมัดระวังการจับจ่ายใช้สอยไว้บ้างนะครับ ต่อไปในเรื่องของความรักความรักได้ไพ่นาคทรงครรภ์สำหรับท่านที่แต่งงานมีครอบครัวอยู่แล้วมีโอกาสได้รับข่าวดีเกี่ยวกับการมีบุตรได้ทายาทหรือว่ากำลังจะตั้งครรภ์และมีเรื่องมงคลเกิดขึ้นในครอบครัวส่วนคนที่อยู่ห่างไกลจากคู่ก็มีโอกาสได้พบปะใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้นคนที่มีปัญหาจะได้กลับมาสานสัมพันธ์บางคู่รักๆเลิกๆในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ก็มีโอกาสที่จะมาคืนดีกันสุขสมหวังในความรักอย่างแน่นอน ต่อไปในเรื่องของสุขภาพ สุขภาพได้ไพ่นาคสะดุ้งเป็นช่วงเดือนที่ไม่ค่อยเจ็บป่วยอะไรมากเท่าไหร่จัดอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับ ครับนี่ก็คือคำทำนายดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดในวันอังคารประจำเดือนพฤศจิกายน 2564 นะครับขอให้ทุกท่านทุกคนโชคดีตลอดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ